ฮะ
บอกแม่ครับ
อย่าว่าไฟหนา
ไฟหนาวมีครับ
เย็ดสายประกวด เอาทายแมงเหมือนเหลามือนี่เอา
ว่าได้ประกวดครับ
ดับดูดับดูดับดู <laughs> แม่รถปู่ <laughs> รถตารถแม่รถปู่
เอาเสื้อไปควนครับ แล้วก็ ไม่บอกแม่ครับ
เฮ้ยกางเกงในดิเนี่ยกิโล เฮ้ยผู้สาว
Can I get a hiya?
เชียโดมาแต่ไหนวะเนี่ย
แถวบ้านครับใกล้ๆนะครับ
เอา แถวบ้าน ตอบงี้ไม่ได้กลับบ้านนะเว้ยสวัสดีครับ
ได้กลับครับครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อบิ๊กครับ
มาแต่ไหนครับ
มาแต่บ้านกุเจาะครับ
ฮะ
บ้านกุเจาะครับ
บ้านขุดเจาะเจโดเฮ้ยเอ็งมาทำอะไรแถวนี้
มาทีพ่อพี่
มาจะมางานครับ
อ๋อมางาน MC ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขายกเลิกครับ
ยกเลิกครับ
อีรีบ่
อีหลีครับ
อีหลีครับ
เบิ้ง
นี่ครับ
ได้ยิน
เอ้า อย่าว่ายกเลิก
แม่นครับไปเนี่ยได้ติ๊กเกอร์มานะครับ
แม่นครับ
ฮะ
เพิ่นบอกว่าเลื่อนมือหน้าครับไป
บอเจ้าของงาน นะบอกครับ
เดี๋ยว
แม่นครับ
อ้าว
อ้าวเขาก็งงเรื่องอ่ะ
อ้าว อ้าว เอามึงเบิ่งกูเอารถบ้าดูเอา
มาตั้งไกล
ดูอยากจูน
เรามุตัวคิดเบิ่งว่าไอ้ขี่รถมาจากในเมือง100 กิโล
ครับ
ไป
ตัวคิดเบิ่งเอาเขายกเลิกงานอีหลีบ่
แม่นครับไป
ยกเลิกมือไหมครับ
เขาบอกว่าผมกลับเลยครับ
ฮะ โอ้
ก็เสียดายดีครับไอ้
เอี่ยงวะ
มาตั้งไกลเนาะไอ้
โอ้ ไอ้นี่มาไกลแห้ง
นั่นแหละครับ
ของตัวจักกิโล
ว่าไกลนะครับ
นี่ใกล้ๆนะครับ
โอ้3 กิโลไอ้100 กิโล
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ของแท้ว่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่
โอ้ยาว่าถอน เขาวางไหนก่อน
เพราะว่ายกเลิกครับ
ยกเลิก
แม่นครับเพราะว่า
มือไหม
แม่นครับ
แม่นครับเขาน่าจะกัดน่าจะ
ใหญ่หมองไหม
แม่นครับเพราะว่าเจ้าของงานเอ้ยเจ้าของที่มันบ่ให้จัดครับ
โอ้ เอ้า
เพิ่งกันเลื่อนครับ
แม่น
บ่ให้จัด
แม่นครับ
เอ้าแล้ว
ถ่ายรูปไหมบิ๊ก
เฮ้ย
ถ่ายรูปไหม
เฮียกูงงว่ะ
ง่ายแล้วนะ
แล้วแบบกางเต็นท์กางอะไรแบบอ้อมหัวอีหยังเรียบร้อย
แม่นครับ
งงเลยว่ะ เห็นเหรอ
ถ่ายรูปไหมบิ๊ก
บักคำซื้อยังก่อน
สบิ๊กครับ
บิ๊กบิ๊กงงว่ะ
งงครับ
เออ
ก็เสียดายเลยครับงาน
เออ เสียดายจริงว่ะ
ถ่ายรูปไหมบิ๊ก ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
เออเดี๋ยวถ่ายคลิปเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายคลิปเราก่อน
นะครับไปครับ
โอ้ อันนี้รถผู้ใดนับเดี๋ยว
รูปผมยังมาสิครับ
บิ๊กบิ๊ก นี่คือรถเหรอบิ๊กเขาจะถามมึงอย่างเงี้ยบิ๊ก
ครับ
ทำไมมึงทำรถแบบเนี้ยบิ๊ก
เป็นเรื่องของไก่ครับ
โค้งไก่
ครับ
เดี๋ยวเด้อ เอาจับมือไอ้เนี่ย
ครับ
เหลี่ยมใส
นี่ครับ
ฮะ
รุ่นบอกแม่ครับ
อย่าว่าไฟหนา
ไฟหนาวมีครับ
แม่นะครับ
เอ้าแล้วเวลาจะฉายไฟหน้าทำไงครับ
นี่ครับเปิดไฟครับ
ฮะ
ใส่หัวครับ แยงทางเลยครับอีหลีครับ
อีหลีบ่ เจ้าว่า
อีหลีเหรอครับ
โอ้ยอันนี้ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่าเขามีความคิดแบบนี้นะครับเป็นความคิดที่แบบว่า genius มากเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> อันนี้รถพ่อรถแม่
รถผมมีแล้ว
ฮะ
รถตาครับ
รถตา
ครับ
ป้าโถมรดกตกทอดป่ะ
ครับ
อันนี้รถของตาจริงๆเหรอ
จริงๆครับ
เอ็งเอาเอ็งก้าวรถตามาทำอย่างนี้เหรอ
ครับ
ตัวแรงครับตัวแรงมาแล้วตัวแรงมาแล้วครับอาซีครับอาซี
เฮ้ย ฮะ ตัวแรงมา
ใช่ครับอาซีใช่ครับ
RC ใช่ใช่ล่ะ
ประกวดครับก็แบบ
นี่ครับ
Get a
สายประกวด เอาท้ายแมงเหมือนเหลามือเหนียว เชโด อาซีโคงไก่ว่ะ เฮ้ยเจาะเฟรมไล่เบาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวดับกูแจงเลยเดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยว รถสตาร์ทไหน
สตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทได้เลย
ครับ
เอาสตาร์ทดูเอา เฮ้ย เท่โพดป่ะ ดับดู <laughs> ของแท้ว่ะ เอาเข้าข้างทางเนี่ยเข้าข้างทางเนี่ย เชโด RC ของแท้ว่ะคาร์บอนขาวด้วยนะ คาร์บอนติ๊กเกอร์ด้วยนะ อย่างจูนโอ้โห ดับรถแม่งโคตรเท่ว่ะ เย้แล้วนี่โอ้โหงานโคตร genius งานแบบว่าสีพาสเทลด้วยนะ เป็นสีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอาอะไรนะถุงพลาสติกใช่ไหมจิ้มจิ้มจิ้มใช่ไหมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอมมี่ครับ
โอมี่โอไม่เฉยไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ต้องมี่ด้วย
ครับ
โอมี่ขยี้ใจอะไรเงี้ย เย้แล้วโอ้โหเฮ้ย RC ขับมากี่กิโลจากบ้าน
3 โล
3 กิโลครับ
เองบอกพี่ดิพี่โอมทำไมเองได้ขี่กลับมา
ครับ
เองขี่กลับมาจากงานใช่ไหม
ครับ
ทำไมได้ขี่กลับมา
งานล่มครับ
อ้าวงานล่มนะครับผมทำไมขาเต็นท์เขาแบบตั้งไม่ดีมันก็เลยล่มอ๋อคนละล่มกันขอโทษงานมันล่มจริงๆใช่ไหม
ครับ
เฮียแล้วกูมา100 กิโลว่ะเฮ้ย เนี่ย กูมา100 กิโลอ่ะมึงคิดดูเอา เฮ้ย รู้สึกไง โอมี่มานี่โอมี่มานี่ รู้สึกไงครับที่งานล่มครับพี่โอมครับ
ก็ผิดหวังนิดนึงครับ
ผิดหวังนิดนึงใช่ไหม
ครับ
เองอ่ะมาไม่กี่กิโลแต่พี่มา100 โลพี่โคตรผิดหวังเลย
ครับ
พี่โคตรเซ็งเลยตอนเนี้ย อ้าวขอบคุณพี่โอมี่ RC สีแดง
ขอบคุณครับ
นะครับผมวิถีสตาร์ทรถแม่งเขาจับ อันนี้ก็รถของคุณตาของพี่บิ๊กเนาะ
ครับ
อันนี้ของใครเนี่ยอันนี้รถใคร
ของแม่ครับ
ของแม่ รถแม่ตัวเตี่ย
แม่นครับ
ไว้ มาให้เฮ็ดไปทั่วจะบักละ โอ้ว่ะ
ดูขอท่อแล้วก็ท่ออะไร
เดี๋ยวมึงดู
ดู
ครับ
คนละสำนักนะนี่คนละสำนักนะ
เอียงก่อข้อยังก่อข้อยังก่อ
ท่อเขียนที่แอดครับ
ข้อเขียดเอียด
ครับนี่ครับ
อีหยังวะ
พร้อมแก้วครับ
<laughs> แมงเฮ้ยเขาบอกว่าข้างนอกสนิม
ข้างในสนามครับ
ข้างใน
เฮ้ยอย่าว่าถอนของแท้ปะข้างนอกสนิมเนี่ยข้างในเป็นไงครับ
ข้างในก็ยี่ห้างคือกันครับ
<laughs> ข้างในกับเชียร์ห่างกันเด้อเฮ้ยอันนี้เองได้ท่อใบนี้มาจากไหนครับท่านนั่งลงดินั่งลง เองได้ท่อมาจากไหนครับ
น้ำนองครับ
กับน้อง
ครับ
เองชื่ออะไรอ่ะ
ลีโอครับ
ฮะ
ลีโอ
ดิว ดิวเหรอ
ลีโอครับ
ดิโอ ดิโอ
ลีโอเบียร์ไหมครับ
เสียงยังไม่ไหนเนี่ย
เสียงหายครับ
ฮะ
เสียงหายครับ
เสียงหายครับโอเคครับครับบ้องดังแน่หัวหน้าเฮ้ยเองได้ท่อมาจากน้อง
ครับ
ใช่ไหม
แม่นครับ
อันนี้รถสเต็ปเดิมเลยไหมเนี่ย
เดิมครับ
เดิมแคม
ฟัง เดิมแคม
แม่นครับ
มีแคมเปล่าเพื่อนบอกแคม
มีตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าใส่สองตัวก็เดิมแคมแคม <laughs> หยอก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 เฮ้ยสตาร์ทฟังเสียงหน่อยดิ ดิโอ
แล้วคันนี้ก็เดิมเหมือนกันนะครับพี่
อันนี้ก็เดิมเหรอ
53ครับ
มีเดิม53อะไรของมันปะขอฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวดับเลยดับเลย หวานเจี๊ยบ ของแท้ท่ออะไรนะท่ออะไรนะพี่บิ๊ก
ท่อเขียดดีแอดครับ
เขียดอีแอบ โอ้ยขอไปทุกคนด้วยนะครับที่เราต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสีสันของซ่องนะครับ นี่ต่อมาโอ้โห เดิมของแท้ลงตลอด ป้าโถเฮ้ยขอทำหน่อยล้างล่าสุดเดือนไหนปีไหนวะท่าน
มือวันนี่ครับ
ฮะ
มือวันนี่ครับ
เมื่อวานนี่
ครับ
ขี่มาปกติครับ
นี่คือสภาพล้างเมื่อวานนี้เหรอ
แมนครับ
มึงดูสภาพรถพี่ก่อนมึงมาพี่บางคำซื้อหยังซื้อหยัง
ซื้อหม่อนครับ
พี่ม่อนดูสภาพรถพี่นะ ไอ้ล่างแบบเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยลูกพี่ โอ้เจ้ารถใส่งาน
แม่นครับ
โอ้เจ้ารถใส่งานไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษครับไอ้ม่อนไอ้ม่อนไอ้ม่อนอยู่แถวใดครับ
อยู่กุดโคนครับ
โอ้พูดเนี่ย กุดโคน
ครับ
กุดโคนอยู่แถวๆกับอิหยังกว่าบ้านหมอบิ๊กบ่กุดเจาะอิหยังแต่
ใกล้กันแล้วครับ
อ๋อแต่อยู่ใกล้ๆกันโอ้ยวันนี้เอารถใครมา
รถปูครับ
รถปู <laughs> รถตา รถแม่ รถปู่เฮ้ยอาซีรถใคร
รถผมครับ
เฮ้ยไม่อดีตรถใคร
อดีต ปู่ซื้อให้ครับ
ปู่ซื้อให้โอ้ นี่รวมรถบรรพบุรุษก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับเข้าทางหน่อยครับเข้าทางหน่อยครับแล้วเขาจะสอยตากเอานะครับผมนะ นี่เราแบบคลิปนี้คือรวมรถบรรพบุรุษเลยนะไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กกลับมาที่ไอ้บิ๊ก เฮ้ยเองบอกว่ารถเองสเต็ป53เหรอ
ครับ
เฮ้ยว่าถอน
ไล่เบาครับ
แม่งว่ะ เดี๋ยวเจาะรถได้บิ๊กหน่อย เออแม่งเจาะทะลุจริงว่ะเฮ้ยบิ๊กว่ะ
53เฮ็ดเองครับ
53ทำเองด้วย
เฮ็ดเอง
ประกอบเองเหรอ
เอาไปควนแล้วเฮ็ดเองครับ
ฮะ เหรอประกอบเองเหรอบิ๊ก
ครับ ครับ
เฮ้ยบิ๊กบิ๊กใช่ไหมบิ๊กใช่ไหมเออบิ๊กบิ๊กเออบิ๊กถูกแล้วบิ๊กบิ๊กประกอบเองเหรอ
ครับ
บิ๊กบิ๊กหมดค่าทำ53ไปกี่บาท
งบ1,000ครับ
ฮะ
เอาเสื้อไปควนครับแล้วก็
<laughs> ขวานขวานท่านขวาน
ครับ
เออไปควันมาสั่นมา เออขวานขวานท่าน53
ครับ
หมดงบ1,000
ครับ
เองซื้ออะไรบ้าง
ซื้อวาล์ว2ตัวครับแล้วก็ เอาเสื้อไปควนครับแล้วก็ซื้อลูกครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็คือเสื้อเดิม
ครับ
เสื้อเดิมเราเอาไปคว้าน
ครับ
up size เป็น53
ครับ
แล้วก็ซื้อลูกสูบใหม่
ครับ
ลูกสูบกี่บาท
ไม่รู้ครับถือไป600ครับค่าควนแล้วก็เอาลูกด้วยครับ
หมดเบ็ดเสร็จแล้ว1,000
ครับ
เฮ้ยเหรอ เชโดเฮ้ยพี่ขอฟังเสียงหน่อยว่ะพี่บิ๊กยังไม่ได้ฟังเสียงคันนี้เลยว่ะ มีควันมาเนี่ยเฮ้ยบ่มีพูดได้ว่าควันไหล โบบาป เฮ้ยบ่หน่อยบ่หน่อย เฮ้ย เสียงแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยประกอบเองเหรอ
ครับ
เฮ้ยเสียงแม่งเนี้ยบว่ะ เอาเรื่องว่ะคาบู
ครับ
ใส่คาบูอะไรครับลูกเกด
คาบูแดดครับ
คาบูแดดด้วยเฮ้ยไป test G มายังท่าน
ยังครับ
เหรอ เฮ้ยโอ้โห แม่งของแท้วะ
บักตี้อยู่ใช่ปะ
จะเบิ้งตัววัดจีอยู่นาเลื่อนไหม
ใส่ตัววัดจีอยู่ใส่
บอครับอันนี้ไฟครับ
ฮะกางเกงในดิเนี่ย
บอครับอันนี้ผ้าครับ
โอ้ยนี่โอ้ยว่าเป็นเกงในผู้สาวอ่ะ เมื่อน้องๆ FC เบิ่งหน่อยครับผมนี่นะครับแผ่นหน่อยครับผม อยากจะฟังเสียงรอบตัดของน้องเซากล้วย จัดไป นี่
เ
โชว์ไฟก่อนโชว์ไฟก่อนโชว์ไฟก่อน
เย็ดเค
ของแท้ เฮ้ยบ่ติดว่ะ
ผมดูมาแล้วผมดูมาแล้ว
เครื่องมันห่อนอะไรเครื่องมันเย็นอยู่ว่ะ อย่างจูน ขอบคุณพี่บิ๊กด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ใครนะเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชีแบ็คครับ
ฮะ
ชีแบ็คครับ
พี่แบ็คนะครับผมแล้วก็
ลีโอครับ
ลีโอครับผมครับแล้วก็โอมี่
ครับ
แล้วก็ใครนะ
ปักมากครับ
มาร์คมาร์ค แล้วก็
ม่อนครับ
พี่ม่อนนะครับมาร์คกับม่อนนะครับโอ้โหขอบคุณวัยรุ่นแถวภูเขียวด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็สนุกสนานนะครับ สรุปว่าเป็นไงครับ
งานยกเลิกครับ
งานยกเลิกนะครับผมนะ กลับบ้านครับคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่กลับบ้านนะครับมา100 กิโล เฮ้ยผู้สาว เชโด โอ้ อยากเจอฟาดว่าวะ <laughs> ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพแบบสวยๆนะครับขอบคุณน้องๆที่มาถ่ายคลิปด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ลากันไปกับภาพแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่รถอาจจะไม่ถูกตาถูกใจหลายๆคนนะครับ วัยรุ่นเขาก็แต่งกันแบบนี้แหละครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ เจ้าวู้ วู้แก้ว